สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงเยาวชนของไทย เอาชนะทีมฟิลิปปินส์ในการแข่งขันเอเชียนยูธเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สาม ในรอบชิงเหรียญทองแดง ในเกมนี้เป็นการแข่งขันเพื่อชิงเหรียญทองแดง ระหว่างเยาวชนของไทยเจอกับทีมฟิลิปปินส์ ซึ่งทั้งสองทีมนั้นเคยเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มมาแล้ว ในตอนนั้นทีมไทยสามารถเอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตจึงเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งของทั้งสองทีมในรอบนี้ และเป็นฝ่ายไทยที่สามารถย้ำชัยชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเช่นเดิม ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ทำให้เยาวชนหญิงของไทยคว้าเหรียญทองแดงไปได้สำเร็จ ส่วนทีมประเภทชาย ทีมไทยก็สามารถคว้าเหรียญทองแดงไปได้เช่นเดียวกัน เรามาฟังกันว่าชาวฟิลิปปินส์จะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกของชาวฟิลิปปินส์ โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า โค้ชของทีมไทยวางระบบในเกมนี้ไว้ดีมาก ในขณะที่ทีมของเราโดนบล็อกทุกจังหวะ บอลแรกก็พลาดกันเยอะ จนไม่มีโอกาสในการเล่นเกมรุกได้เลย มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า เวลาทีมแพ้ก็มักจะมีคนด่า แต่พอทีมชนะกลับไม่มีคนว่าอะไรเลย กีฬามันก็เป็นแบบนี้ มีแพ้มีชนะอยู่แล้ว จะดีกว่าไหมถ้าทุกคนช่วยกันให้กำลังใจเด็กๆ จะได้มีกำลังใจในการต่อสู้ไป ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผู้เล่นฟิลิปปินส์ในเกมนี้ว่า เซตเตอร์ของทีมฟิลิปปินส์ไม่มีลูกเล่น ไม่มีการหลอก ไม่มีการเปลี่ยนจังหวะ บอลก็โยนสูงเกินไป ทำให้จังหวะเกมบุกถูกอ่านเกมได้ง่ายๆ แตกต่างกับเซตเตอร์ของไทย พวกเขาเล่นแบบมีจินตนาการมาก ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงความพ่ายแพ้ในเกมนี้ว่า มันเป็นเกมที่น่าเสียดายมาก ซึ่งฟิลิปปินส์ของเรามีโอกาสในการเอาชนะทีมไทยได้ทั้ง สาม เซต แต่เราขาดสมาธิ และนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมนี้ มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงความพ่ายแพ้ในเกมนี้ว่า ทีมนี้นอกจากจะต้องฝึกทักษะเพิ่มขึ้นแล้ว ควรฝึกความฮึกเหิมอีกด้วย ทุกแต้มที่เราได้ควรจะทำท่าดีใจ หรือเรียกพละกำลังกันหน่อย ฉันดูในสนามแล้วเหมือนผู้เล่นของเราหมดแรงตั้งแต่ต้นเกม ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวเปรียบเทียบระหว่างทีมฟิลิปปินส์และทีมไทยในเกมนี้ว่าการบล็อกของทีมฟิลิปปินส์ในวันนี้เล่นไม่เข้ากันเลย ส่วนการบล็อกของทีมไทยกลับเหนียวแน่นมาก พวกเขามีการประสานงานกันที่ยอดเยี่ยม ทั้งเกมรุกและเกมรับ เล่นกันได้อย่างฉลาดจริงๆ มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อทีมชาติไทยในเกมนี้ว่า ทีมเด็กไทยเล่นกันได้เฉียบขาดมาก พวกเขาเหนือกว่าในทุกๆด้าน ถูกต้องแล้วที่แพ้ให้กับทีมไทยในเกมนี้ มันจะเป็นบทเรียนที่ดีให้กับทีมของเรา มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ผู้เล่นของฟิลิปปินส์หลายคนดูไม่ฟิตกันเลย ร่างกายหนักเหมือนไม่อยากจะกระโดด โค้ชก็ปรับเกมช้า ไม่มีแผนสำรองเลย ตั้งแต่ต้นจนจบเกม ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวตำหนิผู้เล่นของเขาในเกมนี้ว่า ผู้เล่นของเราหลายคนรับบอลแรกกันไม่ได้เรื่อง แม้แต่ลูกง่ายๆก็ยังทำพลาด มันทำให้เกมรับพังตั้งแต่ต้นเกม และเสียแต้มไปโดยไม่จำเป็นอยู่หลายครั้ง
วันนี้ผมขอแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆหน่อยนะครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเดินสายไฟ ติดตั้งง่าย ส่องสว่างยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงต่อคืน มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบห้า ใช้งานได้ทุกสภาพอากาศ ช่วยประหยัดงบประมาณ ลดค่าไฟฟ้า จากปกติราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่หากท่านบอกว่ามาจากช่อง KJ Comment ลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ลงทุนครั้งเดียว คุ้มค่าแน่นอน สนใจคลิกที่เพจ Winner Solar Cell ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย
มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวให้กำลังใจต่อผู้เล่นของเขาในเกมนี้ว่า ถึงจะแพ้แต่ก็ไม่เป็นไร ทีมนี้ของเรายังเด็กและมีอนาคต อีกไม่กี่ปีข้างหน้าพวกเขาจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นได้ สู้ต่อไปนะ พัฒนาการอย่าหยุด มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า โค้ชของทีมฟิลิปปินส์แทบไม่ขอเวลานอกเลย ตั้งแต่ต้นจนจบเกม ดูเหมือนปล่อยให้นักกีฬาสู้กันเองในสนาม ทั้งที่สถานการณ์เริ่มจะแย่ ถ้ามีการปรับเกมอาจจะไม่พังขนาดนี้ก็ได้ มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า พอทีมเริ่มนำก็ทำพลาดกันเองซ้ำๆ เหมือนไม่มีความมั่นใจ เห็นได้ชัดว่าขาดความดุดันและสมาธิเมื่อเกมเริ่มตึงเครียด ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผู้เล่นของเขาในเกมนี้ว่า เซตเตอร์ของฟิลิปปินส์เล่นช้าและแทบไม่ใช้ตัวกลางในการเล่นเลย บอลที่โยนก็สูงมากเกินไป ทำให้เกมรุกของเราต้องแก้จังหวะอยู่ตลอดทั้งเกม นั่นแหละคือความแตกต่างของทีมฟิลิปปินส์กับไทยในเกมนี้ ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงความพ่ายแพ้ในเกมนี้ว่าฉันดูเกมนี้และหมดแรงที่จะเชียร์ รู้สึกว่านักกีฬาของเราขาดแรงจูงใจในการเอาชนะ ไม่ค่อยยิ้มแย้ม ไม่ค่อยต่อสู้ แตกต่างจากผู้เล่นของไทยที่มีความฮึกเหิมอยู่ตลอดทั้งเกม ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า การที่ทีมของเราขึ้นมาถึงรอบรองชนะเลิศ และได้อันดับที่ สี่ มันก็ถือว่าก้าวหน้าเกินคาดแล้ว เมื่อเปรียบเทียบกับหลายปีก่อนที่ทำได้แค่ที่ สิบ อย่ามัวแต่ตำหนิผู้เล่นของเรามากเลย นี่คือการพัฒนาที่ยอดเยี่ยมแล้ว ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ทีมฟิลิปปินส์ของเราดูเหมือนจะแพ้ต่อทีมไทยในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือชุดใหญ่ เหมือนเป็นของแสลงอยู่ตลอดเวลา ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฟิลิปปินส์ถึงไม่สามารถสู้ไทยได้ แบบที่อินโดนีเซียทำ ที่พวกเขามักสร้างเซอร์ไพรส์ได้อยู่ตลอดเวลา ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงปัญหาในเกมนี้ว่า ทีมฟิลิปปินส์ขาดการปรับแผนในระหว่างเกม โค้ชไม่ค่อยที่จะแก้สถานการณ์ ปล่อยให้ผู้เล่นไทยทำแต้มได้ติดๆ โดยที่ไม่ขอเวลานอก เพื่อทำการเบรกเกมของไทย ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ทีมไทยเล่นได้เหนือกว่าอย่างชัดเจน โดยเฉพาะบอลเร็ว จุดนี้คือจุดที่ฟิลิปปินส์แพ้ และในขณะเดียวกันเซตเตอร์ของฟิลิปปินส์ก็ดูจะขาดความแม่นยำและไม่กล้าเล่นอีกด้วย ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมฟิลิปปินส์มักขึ้นนำไทยก่อนเสมอ แต่พอถึงช่วงท้ายก็ทำมันพังทุกที คุมเกมไม่ได้ ทั้งที่มีโอกาสปิดเกมอยู่แล้ว นั่นเป็นเพราะโค้ชไม่เก่งพอ มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผู้เล่นของพวกเขาในเกมนี้ว่า นักกีฬาของเราควรฟิตมากกว่านี้ วิ่งตามบอลช้าจนเสียแต้มง่ายๆ และควรปรับเรื่องวินัยในการฝึกซ้อมให้มากขึ้น มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มีมุมมองที่แตกต่างในเรื่องนี้ว่า การแพ้ให้กับทีมไทยในครั้งนี้ ฉันคิดว่าเราทำมันได้ดีกว่าเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มอีกนะ แต่ก็น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเก็บได้สักเซตเลย ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมไทยเล่นได้แม่นยำมาก โดยเฉพาะบอลเร็ว พวกเขาเล่นกันได้อย่างสวยงาม และได้แต้มแทบจะทุกครั้ง ขณะที่เซตของเราดูเหมือนจะโยนบอลส่งๆไปเฉยๆ ไม่มีแบบแผนอะไรเลย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวฟิลิปปินส์ โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ผู้เล่นของเรายังเด็ก ยังมีเวลาพัฒนากันอีกมาก หวังว่าพวกเธอจะก้าวข้ามกำแพงอย่างไทยในอนาคตได้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงเยาวชนของไทย เอาชนะทีมฟิลิปปินส์ไปได้ในการแข่งขันเอเชียนยูธเกม สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สาม ในการแข่งขันรอบชิงเหรียญทองแดง หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ K